ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้ร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคี ในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด น้อมบูชาธรรม 79 ปี หลวงพ่อธัมมชโย ณ วัดนาหมอศรี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา โดยทุกท่านได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐิน ร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ และเวียนรอบอุโบสถ จากนั้นได้ประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายผ้ากฐิน โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสุวัฒนาภรณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดสงขลาเป็นประธานสงฆ์ พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์ก็ได้น้อมนำผ้าไตรกฐิน และไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกฐินมหากาลทานในครั้งนี้ โดยบรรยากาศในงานท่านเจ้าอาวาสวัดนาหมอศรี พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ ให้การต้อนรับคณะกัลยาณมิตรอย่างเป็นกันเองและอบอุ่น ด้วยน้ำใจอันดีงามของชาวพุทธที่มีให้แก่กัน นอกจากนี้นะคะ ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ก็ได้ร่วมบูชาธรรม 79 ปี หลวงพ่อธัมมชโย ด้วยการน้อมถวายกฐิน ในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ณ วัดดาวดึงษ์ จังหวัดปทุมธานี โดยได้ร่วมพิธีอัญเชิญผ้าไตรกฐิน ร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางความปลาบปลื้มปิติของทุกท่าน ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ จากนั้นผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ก็ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ทั้งยังได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ โดยในวันนี้นอกจากคณะศิษยานุศิษย์ได้น้อมถวายกฐินแล้ว พุทธศาสนิกชนในพื้นที่ก็ได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญทอดกฐินเป็นจำนวนมาก ซึ่งเมื่อชาวพุทธได้รวมตัวกันสร้างบุญใหญ่เป็นจำนวนมาก เรียกได้ว่าเป็นกฐินสามัคคีรวมใจชาวพุทธ สร้างสามัคคีให้เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาค่ะ ส่วนที่วัดหนองกระดี่จังหวัดสุพรรณบุรี คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย และพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ ได้ร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด เพื่อน้อมบูชาธรรม 79 ปี หลวงพ่อธัมมชโย โดยบรรยากาศภายในงานผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้นำพุทธศาสนิกชน กล่าวคำถวายผ้ากฐิน ด้วยความปลื้มปิติ พร้อมทั้งน้อมนำผ้ากฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้กล่าวพเดียงสงฆ์และกล่าวคำอปโลกกฐิน ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความปลื้มปิติที่ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในงานบุญใหญ่ และยังได้ร่วมกันรักษาประเพณีอันดีงามของชาวพุทธในพิธีทอดกฐิน ให้ลูกหลานได้สืบทอดต่อไปอีกนานเท่านานค่ะ